โอเคมาเลยครับ โอ้โหอย่างเท่
Great.
มาเป็นเลื่อยคู่เลยครับ สวัสดีครับคุณป้าทั้งสอง ไม่ได้เจอกันนานเลย เอาว่ะชิ
Sorry, didn't realize that was yours.
บหายละ ได้เวลาเพ่น ก่อนแล้วแป๊บนึง
I am flattered.
ระเบิด มาฮึบ
I'm the one lady type of guy.
หนึ่งดอกปั๊มย้ำเตือน ออกข้างนอกออกไม่ได้อีกแม่งเอ้ยล็อก อ้าวแม่งเผากันเอง ชิบหายแล้วเลื่อยมาปั๊มเข้าหัว อัดตัวเอ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยเพนก่อนอุ้ยไปแล้วเว้ยไปอยู่แล้วเว้ย หลบก่อนดิโอ้โห เยอะจัดนะพี่ พวกพี่ก็เยอะเกิน เผา เฮ้ยชิบหายแล้วไม่ทันมันไม่ทัน โอ้โหมันปาไป เฮ้ยเอ้ยแม่งเฮ้ยหลบ เฮ้ยมันมาทางนี้เตะ
Let's see you climb this.
มันต้องให้มาทางเดียวครับมันจะเล่นง่ายๆหน่อยแล้วก็เตะยันหน้าไปทีปั๊มซ้ำหัวซ้ำหัวเอาตายครับ ชักกระดิ้นชักกระแดตาย แล้ว
Stay down, all right?
นี่ไงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิง ยิงโอเคสวยงาม ไปเข้าครับข้างหลัง อุ้ยได้แล้วครับคันโยก โอ้ยข้างหลังยังมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จิ้มจิ้มไม่หยุดยิงยิง เอาเลยครับแม่งกวาดแล้วฮะ ใจเย็นครับไอ้ผี เฮ้ยจะต่อยเหรอจะต่อยเหรอห้าวห้าวเอาแม่งแปลงร่างเงี้ย เอาผีวิ่งทะลุไฟแม่งโกไรเดอร์ชัดๆแม่งใช้เลื่อยด้วยเฮ้ย โดน ถีบเข้าหน้าอีกหนึ่งที ยิงยิงยิงโป้งเป้งโบ๊ะบ้าชิบหายกูไปแหละ เห็นเลยไปเลยเว้ย ออกทางนี้ครับ มีกระสุนลูกซองอยู่โอเค ตาผมไวมองเห็นเอ้ยโอเคกระสุนปืนพก อ้าวพวกแม่งอยู่ด้านนี้ ชิบหายเลยทีนี้ เฮ้ยใจเอ้ยกันได้เว้ย ยิงเอ้ยกันได้อยู่ ชิบหายผีเรื่อยมากูโดดลงเลย ลงข้างล่างก่อนแป๊บนึง ฟันกันเองนั่นแหละสวยครับ ฆ่ากันเองบ้างฮะ ประหยัดกระสุนด้วย อ้อมมายิงก่อนเลยตัวการไอตัวไฟเนี่ยเฮ้ยเอาชิบหายโอ้โหวิ่งเจอ เป็นก่อนเลยโหข้างบนก็เจอ ปั๊มตายซะเอาแม่งเจออีกโอ้ยโดนอีกแล้วชิบหายอย่าโดน โอ้แม่งเยอะเกินโอ้ โดนตวัดแม่งเอ้ยไปซะ เรียบร้อยครับ ตาบอดกันเลยทีเดียวมาดิเว้ยจิ้ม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 เฮ้ยไม่ตายเว้ยโคตรถึกเลยตัวเนี้ย แม่งเอ้ย มันตามมาลองปืนนี้ดิเปี้ยง เอาตายเลยว่ะ เอ้าปืนนี้แรงจัด นัดเดียวตายเลยครับ คุยกันแล้วโม่ฮะนอนยิ้มเลยอุ้ยแม่งปาโดนอีกเหรอ ไอตัวไฟแม่งก็ปาไม่หยุดเลยฮะ ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่เก็บไฟไปเล่นเองเลยลุง เออจิ้มแม่งเออตายซะ
Stay back! With me!
มาเร็ว
Okay.
เรียบร้อยฮะหมดจด ไปเร็วแอสลี่
All right. Come on.
มาเร็วโอเค เอาชิบหายแล้ว ผู้ใหญ่บ้านมานี่ไงจิ้มแขนไปหนึ่งที แม่งไม่สะทกสะท้านอะไรเลย โอ้โหตบปิวเลยครับ จิ้มเขาไม่เป็นไรโดนตบทีบินเลย
So
เอาเว้ย แม่งมาเลยครับ
require
ล็อกด้วย โอ้โหแม่งไม่ให้ออกด้วยครับ เอาว่ะ
Come, child.
พวกแกต้องตายแอสลี่วิ่งเลยวิ่ง
Don't worry about them.
เร็วๆแอสลี่แม่งมาแล้ว โอเคฮะสาบสูญกันไปเลยทีเดียว เออ ไปเร็วไปเร็ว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 อันนี้ชิวๆครับ แม่งระเบิดสะพานไม่เป็นไร เดี๋ยวจะขอทักที มาดิมาดิวะมาดิวะเออสตาร์ทไปดิหมั่นไส้เว้ยมาเร็วเร็วเร็วไปเลยครับใครจะอยู่อยู่ เอาชิบหายแล้วเอลลี่ แม่งมาแล้วเว้ย รีบไป เออหือยิงนัดเดียวครับเอา สะพานหัก ชิบหายละ ไปเร็วไปเร็ว โอ้โหล่วงครับ อุ้ยเกือบไปแล้ว
Close one.
โอเคนะ ไอ้นี่มันหนีอีกแล้วดวงมันดีจริงๆ โอเคครับรอดตายมาได้ฮะ ฮึบ
Listen, you're the one he wants.
Be careful.
โอ้โหมาเลยครับแม่งโผล่มาอย่างนี้ ลีออน เออมันไม่ยิงหัววะ ยิงทำไมไหลวะ
Cease your pointless struggling.
ถึงเวลาตายของแก แล้วไอ้หนุ่ม
Abandon your body to the will of our God.
วันนี้แหละ คือวันที่แกไม่ได้อยู่แล้วก็เข้ามา
You're a shitty missionary.
สิวะ
You know that?
เออยิงเข้าไปเออ เออ
Oh, Almighty,
โอ้โหมึงยังเท่เก็บหมวกอีกนะ
grant me the strength to crush your enemies.
เอาวะ
Bitch.
แม่งเอ้ยหนีก่อน
Ashley, run!
แอสลี่หนีไป เออเล่นถังแม่งเลยสู้ไม่ได้ใช่ไหมตายซะ เรียบร้อยครับกระจุย แก
I thank
อยากเห็นร่างจริงของข้าใช่ไหม เอา
You want to get ugly?
นี่แม่งตัวบ้าแล้ววะเนี่ย
Let's get ugly.
เห็นกันแล้วขึ้นไปก่อนเว้ยฮึบ ใจเย็น ลูกพี่
Should have known you were one of the bugs.
เราพูดด้วยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไปโดนไอ้ยิงนี่ไงยิงตายิงตาหามียายไหมเป้งเอากันได้ครับ เป้งยิงยิงโดนตาเขาให้ โดนตาเขาให้โดนตาอีกทีเอาหมอบหมอบ ขอกระซวกเลย จั่วหนึ่งทีลองกรีดลองกรีด จงกรีดออกมา ไอ้บอสทั้งหลาย ปึ๊บขึ้นไปข้างบนฮะ เฮ้ยโดนเจาะโอ้ยดีไม่โดน แม่งเจาะผิดที่ฮะ ยิงยิงเออเออเออเฮ้ยกันนี่ไงกันได้เว้ย ยิงเข้าไปยิงเรียบร้อยครับ เขายิงเข้าไปเฮ้ยกันนี่ไงกันได้เว้ยเอาดิดิมาดิเขาไม่เท่าไหร่อะบอสอะลูกน้องยังเก่งกว่าอีกเฮ้ยหลบผมจะหลบกันนะ ลูกน้องยังเก่งกว่าเลยเว้ย จิ้มแม่งโดดโดดจิ้มโคตรเท่เรียบร้อยครับตาย เรียบร้อยครับขาดครึ่งฮะโดนจิ้มข้างหลังเท่านั้นเอง อ้าวชิบหายละ มันคือแมงปล่อง โห แมงล่างอะไรแม่งวะเนี่ย แมงป่องชัดๆอุ้ยไฟไหม้ครับอุ้ยผมไม่เห็นนะเนี่ย จิ้มจื้อ อุ้ยอุ้ยไม่ได้ดูโอ้โห เล่นของแรงเหมือนกันนะเนี่ยลูกพี่ ขึ้นก่อนเร็ว อุ้ยหลบโอ้โห ไม่โดนได้ไงวะ มันไปแล้ว แวบแวบ มาดิเว้ยมาดิวะมาดิวะเอ้ยแมงไปแล้วแวบแวบหลบ ยิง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 เข้าไปโดนไม่โดนโดนยิงโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดน อยู่ตรงกลาง รอดเว้ย มาดิยิงโดนไม่โดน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  หลบก่อนเลยวับวับโอ้โหหลบได้เว้ยอะไรอ่ะเก็บอะไรมีอ๋อระเบิดแสงอ่ะเฮ้ยจืบชืบหลบ ยิงยิง เจ็บปวดเจ็บปวดกันละ
Running out of options, huh?
แม่งมา ต้องอุ้ยอุ้ยหลบไม่ทันครับ แป๊บนึงเลือดหมด กระสุนไม่พร้อม เฮ้ยแม็กนัมว่ะ แหลมเลย ดอกเดียว เยี่ยวทั้งตำบลผมบอกเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่ล่วงครับ เอาไอ้หนู โจเรียบร้อย ตายไอ้ไม่ตายเหรอ แม่งเอ้ยนึกว่าตายแล้ว เฮ้ยเอ้ยโอ้โหดีนะครับ หลบได้ปั๊บปั๊บนี่ไงยิงยิง โอ้โห รอด